ผมยังเช่าบ้านหมู่อยู่ครับ ตอนมาบอกหมู่ว่ามีหม้อก๋วยเตี๋ยวแค่ใบเดียว หลังจากนั้นค่าเช่าหมู่บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นกินก๋วยเตี๋ยวมื้อละเทื่อ
ผมทำเกษตรปุ๋ยมันขึ้นราคาน้ำมันก็ขึ้น ผมก็สู้ไม่ไหวครับผมก็เลยหาทางออกการทำออนไลน์ขายออนไลน์นี่กุ๊กก็คือไก่กุ๊กกุ๊กซูก็คือเสียงซดน้ำอ่ะดัง ไม่ต้องปรุงกระแซบหรือไม่มีโซเชียลเลยเนี่ยผมจบเลย5 ล้านวิวเดือนหนึ่งอ่ะ700,000ครับ ผมทำเกษตรปลูกข้าวโพดอุปกรณ์พวกปุ๋ยมันขึ้นราคาน้ำมันก็ขึ้น ผมก็สู้ไม่ไหวครับผมก็เลยหาทางออกขายไปเรื่อยทำไปทำมาก็เกิดไอเดียขึ้นมาเรามาทำคอนเทนต์ไหมเพื่อนซื้อหม้อให้ ผมก็ลงคลิปไปเรื่อยเราประวัติตัวเองเข้าไปในคอนเทนต์นั้น มีการกินให้ดู มีการทำขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการปรุงน้ำการทำจิมดักเส้นยังไม่มีคนดูครับมีคนดูน้อยๆยอดขายวันแรกเลย 1,000 กว่าบาทแต่ผมก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาประมาณ2 อาทิตย์5 ล้านวิวเดือนหนึ่งอ่ะ700,000ครับ กุ๊กก็คือไก่กุ๊กกุ๊กซูก็คือเสียงซดน้ำอ่ะดัง ต้นตำรับเลยคือของคุณแม่มันมีกลิ่นอายของโกมเป็นเครื่องเทศนิดนึงรสออกจะเข้มข้นเสร็จปุ๊บผมกับแฟนก็มาปรับให้มันดีขึ้นให้มันทันสมัยราคาเริ่มต้นเลย59 บาทจุดเด่นของผมเลย signature ร้านคือเส้นจิมดักมันเหนียวนุ่มมากคือถ้าเอาไปทำกับน้ำธรรมดามันจะไม่มีรสชาติแต่ผมเนี่ยจะผัดลงไปในน้ำซุปของผมมีรสชาติเกิดขึ้นมากลมกล่อมไม่ต้องปรุงกระแซบทำผิดลองถูกเกือบ2 อาทิตย์ก่อนที่จะมาเป็นเส้นจิมดักเนี่ยครับ ถ้าไม่มี TikTok หรือไม่มีโซเชียลเลยเนี่ยผมจบเลยผมไม่มีตั้มวันนี้แน่นอนส่งผลมากๆครับอย่างเช่นผมวันนั้นเราทำคอนเทนต์เรื่องซูเปอร์แซ่บตีนกับพ่อผมก็ทำแล้วก็กินโชว์ว่ามันเป็นยังไงมั่งตีนกงตีนไก่เนี่ยเปื่อยครับดูออกมาเหลือแต่กระดูกวันนั้นยอดขายดีมากมีการคอมเมนต์ในคอนเทนต์ว่าอร่อยจริงนะตามมาจาก TikTok เลยตั้งแต่หม้อใบเดียวติดตามมาตลอดเลยทุกคลิปเลยเขาบอกอย่างนี้ครับ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยครับว่าจะมาจุดนี้เปลี่ยนแปลงมากครับทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารน้องๆทุกคนนะครับมีเรื่องการเงินเข้ามามีรายจ่ายเข้ามาที่ได้มาเดือนแรก700,000นะครับก็เอาไว้ลงทุนต่อครับแบ่งให้เป็นสัดส่วนครับผมศึกษาคนที่จะมากินของเราก่อนว่าเขาจะกินแบบไหนหาข้อมูลให้ก่อน SME ขนาดเล็กสามารถต่อยอดได้เลยครับผมที่เอ็ดงานดีๆมีกำลังใจให้ตัวเองรับรองว่าไปได้ไกลแน่นอนครับ